พบกันอีกเช่นเคยครับ ดูเมนูวันนี้เลยนะครับ เป็นอะไร มีเกลือใส่ในน้ำในกระมังเลยนะครับ แล้วก็หั่นมะเขือยาว อันนี้ก็จะหั่น หมุนมะเขือไปเรื่อยเลยนะครับ เพื่อให้ได้ชิ้นของมะเขือที่มัน ไม่หนาไม่บางมากไปนะครับ หมุนไปเรื่อยเลยครับ เหมือนกันนะครับ อย่างถ้าบางคนทำแกงเลียงเนี่ย เขาก็จะหั่น บวบอย่างเงี้ยนะครับหมุนไปเรื่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ 2 ลูกพอครับ สำหรับตัวมะเขือยาว เครื่องประกอบก็จะมีมะเขือยาว มีกระเทียมไทย มีพริกแดงจินดา แล้วก็มีใบโหระพา มะเขือแล้วก็หมูสับ อันนี้แช่ตัวมะเขือยาวไว้เลยครับ แช่ในน้ำเกลือก็จะได้สร้างความสดให้สีผิวของเปลือกมะเขือนะครับ มันก็จะเขียวอยู่เรื่อยเลย เวลาเอาไปปรุงอาหารก็ยังเขียว อันนี้พริกเอามาทุบแล้วก็หั่นตามยาวไว้นะครับ ใช้พริกสัก4เม็ดพอ แล้วก็กระเทียมไทยติดเปลือกนิดๆนะครับ ทุบเหมือนกันแล้วก็ยำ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 ให้มันพอแหลกสัก8กลีบ นี่แหละครับ กระเทียม ยำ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 มาแล้วครับ ได้ที่ใส่ไว้ แล้วเดี๋ยวก็มีใบโหระพานะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ตัวหนังสือแดงๆ กดแล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเตือนการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ เด็ดใบโหระพาไปครับ ใบโหระพาก็ใส่สักเยอะนิดนึง สัก4ต้น 4ต้นก็ครึ่งกำกว่าแล้วครับ เมนูอาหารไทยเนี่ยนะครับ พวกกลิ่น ผักเครื่องฉุนอะไรเนี่ย ใส่เยอะนิดนึงมันจะสร้างความหอมให้ตัวรสชาติอาหาร ครับ น้ำมันช้อนโต๊ะหนึ่งกระทะร้อนแล้วก็ลงไปเลยครับ หมูสับ สับหยาบๆ 350 กรัมพอครับ โดยประมาณ ผัดไปไฟ ควันขึ้นเลยครับเนี่ยเห็นไหมผัดอันนี้ต้องไฟแรงนิดนึงผัดหมูให้พอเกือบสุกแล้วค่อยใส่กระเทียมลงไปเพราะว่ากระทะเปิดเตาไฟแรงนะครับ ใส่กระเทียมลงไป ที่เราทุบไว้เมื่อกี้แหละครับ8 กลีบนี่แหละย่ำย่ำย่ำ ผัดไปครับผัดไป หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ สุกสัก 80-90% เราก็ตอนนี้ใส่มะเขือยาวเลยครับ คงจะตอบได้นะครับท่านที่ตั้งคำถามแล้วคิดไว้ในใจเนี่ยว่าเมนูนี้ชื่ออะไร ติดตามกันต่อไปเลยครับ ครับใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ2ช้อนชา อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวยี่ห้อที่จะเป็นเม็ดซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวหนังสือแดงๆใต้คลิปนี้เลยครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเตือน ในคลิปต่อไปนะครับ ครับพอกลิ่นเครื่องปรุงรสได้ที่นะครับนี่ ใส่น้ำซุปลงไปเลยครับหรือน้ำเปล่าก็ได้2ถ้วยเล็กครับถ้วยน้ำจิ้มเล็กเนี่ย ใส่น้ำลงไปผัดให้มะเขือมันนุ่มและจะสังเกตดูนะครับมะเขือที่เราแช่เกลือไว้ก็จะ ยังคงเขียวอยู่เห็นไหมครับน้ำปลาครึ่งช้อนชาพอนะครับหรือไม่ต้องถึงก็ได้เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันมีรสเค็ม น้ำมันหอยใส่ไป2ช้อน ใส่ซอสปรุงรส2ช้อน ใส่ ซีอิ๊วขาว1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชา รสชาติของเมนูนี้ก็จะเป็นรสเค็ม นำนิดๆนะครับรสเค็มมีรสหวานปลาแรมติดปลายลิ้นหน่อยหนึ่ง นะครับ ทุกอย่างจะสุกหมดแล้วตอนนี้ก็ใส่พริกจินดาลงไปที่หั่น ไว้4เม็ดนั่นแหละครับมาสะบัดนิดนึง นะครับสะบัดไป อีกครั้งนะครับ เป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ใต้คลิปนี้ครับตัวหนังสือสีแดง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนในคลิปต่อไป เอาละครับ ได้ที่จะหมดแล้วก็คงเป็นสุดท้ายแล้วครับก็เป็นใส่ผักใบอ่อนคือใบโหระพา ดูอย่างนี้คงรู้แล้วล่ะครับท่านที่ชมติดตามมาตลอดตั้งแต่ต้นคลิปนี่แหละครับ ไฟแรงๆพอใส่โหระพาลงไปตลบทีหนึ่งได้กลิ่นขึ้นมาเลยครับ กลิ่นน้ำปลากลิ่นเต้าเจี้ยว กลิ่นพริกกลิ่นใบโหระพามันลอยขึ้นมาเลยครับ เสร็จแล้วอันนี้ดับไฟแล้วนะครับใส่ใบโหระพาไปแล้ว ก็เรียบร้อยครับเป็นผัดมะเขือยาวนะครับ อย่าลืมอีกครั้งนะครับผมเป็นการสร้างกำลังใจและสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเตือนการ ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ